สถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานี หน่วยงานภายใต้สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 11 กรมพัฒนาที่ดิน มีความตระหนักถึงความสำคัญต่อการป้องกันและฟื้นฟูภัยแล้ง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเกษตรของประเทศ ได้มีการดำเนินงานร่วมกับเกษตรกรเพื่อสนับสนุนและป้องกันฟื้นฟูภัยแล้ง อาทิเช่น การปลูกหญ้าแฝกเพื่อรักษาความชื้นในดิน ในกิจกรรมฟื้นฟูป้องกันและป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน เรามาดูตัวอย่างแปลงของเกษตรกรที่มีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุริยาทูศรีสุข เป็นหมอดินอาสาประจำอำเภอเวียงสะ อยู่ที่หมู่ที่8ตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปลูกหญ้าแฝกของผมนะครับ ปลูกหญ้าแฝกหลายๆรูปแบบ เป็นวงกลม ล้อม รอบโคนต้นทุเรียน และก็เป็นครึ่งวงกลม รอบโคนต้นทุเรียน และก็ทำเป็นขั้นบันไดนะครับ เพื่อป้องกันการชะล้าง เพื่อชะลอความเร็วของน้ำเพราะพื้นที่ของผมเป็นพื้นที่ลาด เชิงภูเขาด้วย ถ้าหากว่าเราไม่มีการปลูกหญ้าแฝกนะครับ น้ำมันจะมาอย่างรุนแรงเลย และการปรับสภาพดินของผมที่ผมใช้หญ้าแฝกอยู่ผมมีการปลูกพืชมาครับ3-4 รุ่นมาแล้ว เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ได้รับมรดกตกทอดมาจากรุ่นพ่อ เมื่อก่อนปลูกยางพารานะครับ แล้วก็โค่นยางพาราไปครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองก็ ปลูกยางพาราไปอีกรอบ พอครั้งที่สามนะครับ มาปลูกเงาะโรงเรียน โดนภัยแล้งนะครับ โดนภัยแล้งแล้วก็ตายไปอีกรอบหนึ่ง แล้วพอทีหลังก็ได้ปลูกปาล์มน้ำมันขึ้นมา พอปาล์มน้ำมันต้นสูง ผมก็ทำลายปาล์มน้ำมันแล้วก็มาปลูก ทุเรียนนะครับ ซึ่งการใช้พื้นที่ติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ย ทำให้ ดินของผมนะครับ มีสภาพแน่นทึบ และมีสภาพเสื่อมโทรมอย่างมากอย่างรุนแรงด้วย เพราะหญ้าแฝกเนี่ยมันมีคุณสมบัติในช่วย อนุรักษ์ ทรัพยากรดินนะครับ และทรัพยากรน้ำครับทำให้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ ทางเคมีเข้ามาช่วย เพราะว่าหญ้าแฝกนะครับ เราได้ลด จำนวนการใช้ปุ๋ยเคมีลงเยอะ หลังจากที่ปลูกหญ้าแฝกนะครับ มาประมาณ2 ปี แล้วเราตัดใบหญ้าแฝกเนี่ยมาถมลดการใช้ปุ๋ยเคมี สร้างโครงสร้างของดินได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ มีไส้เดือนมีวัตถุอินทรีย์ขึ้นมามากมายโดยที่เราไม่ต้องซื้อและลดต้นทุน แล้วก็ เราก็นำขยายผลไปยังแหล่งเรียนรู้ต่างๆ
เกิดแต่น้ำแต่ดิน คอยหากินอยู่กับดินกับน้ำ ตั้งแต่ปู่แต่ย่าตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
กิจกรรมฟื้นฟู ป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน มีการสนับสนุนพันธุ์กล้าหญ้าแฝก และถ่ายทอดองค์ความรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจถึงประโยชน์ของการใช้หญ้าแฝก เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำให้แก่เกษตรกร โดยรากหญ้าแฝกจะช่วยยึดเกาะดิน รักษาความชื้น และความอุดมสมบูรณ์ดิน รวมไปถึงช่วยปรับปรุงโครงสร้างดิน ฟื้นฟูความเสื่อมโทรมดิน นับได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมากแก่พื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง นอกจากนี้ทางสถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานี ยังมีการดำเนินงานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ อาทิเช่น โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน โดยโครงการได้มีกำหนดให้มีการสร้างแหล่งน้ำขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตร ในพื้นที่ของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง เพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำในพื้นที่ทำการเกษตรมากยิ่งขึ้น ลดการขาดน้ำ ซึ่งส่งผลต่อผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะในช่วงฝนทิ้งช่วง และช่วงประสบปัญหาภัยแล้ง 2. การจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยการทำทางระบายน้ำบนพื้นที่เสี่ยงภัย และโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ กรมพัฒนาที่ดินมีหน้าที่ดำเนินการปรับปรุง แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ กำหนดปริมาณดินขุดของสระเก็บน้ำให้สอดคล้องกับพื้นที่เข้าร่วมโครงการ ขนาด 2.5 3 4 และ 5 ไร่ โดยในปีงบประมาณ 2564 มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี 515 ราย ทางสถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานีได้มีการสนับสนุนปัจจัยสำหรับใช้ผลิตน้ำหมักชีวภาพ เพื่อฟื้นฟูและปรับปรุงดิน สนับสนุนหญ้าแฝกเพื่อให้นำไปปลูกบริเวณรอบขอบสระเก็บน้ำและปลูกรอบโคนไม้ผลเพื่อรักษาความชื้น รวมไปถึงให้ความรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดิน เพื่อการปรับปรุงบำรุงดิน และการจัดการทรัพยากรดิน ร่วมกับการใช้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ทรัพยากรดินได้อย่างยั่งยืน กรมพัฒนาที่ดินมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการปรับปรุง ฟื้นฟู รักษาทรัพยากรดินและที่ดิน